ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Speed Vibes แหล่งรวมข่าวสารรีวิวและอัปเดตรถยนต์สุดหรูจากทั่วโลก สำหรับวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถ SUV ที่กำลังเป็นที่จับตามองในปี 2025 นั่นก็คือ Mazda CX-5 รุ่นใหม่ล่าสุดบอกได้เลยว่ารุ่นนี้คือการผสมผสานระหว่างดีไซน์สุดพรีเมียมเทคโนโลยี ล้ำสมัย และสมรรถนะที่เร้าใจอย่างลงตัว Mazda CX-5 ปี 2025 เป็นรถ SUV ขนาดกระทัดรัด ที่ได้รับการพัฒนาให้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ที่ต้องการทั้งสไตล์ความสบาย และประสบการณ์ขับขี่ที่เหนือกว่า ไม่ใช่แค่พาหนะแต่คือการแสดงตัวตน และไลฟ์สไตล์บนท้องถนน ดีไซน์ภายนอกของ CX-5 รุ่นใหม่นี้ยังคงเอกลักษณ์ของแนวคิด Kodo Design ที่โดดเด่น และดูสง่างามแต่มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น ด้วยกระจังหน้าที่ดูดุดันไฟหน้าเลดดีไซน์เพรียวบางและเส้นสายที่โค้งไหลไปตามตัวถังอย่างมีมิติมาพร้อมล้ออัลลอยลายใหม่ ที่ช่วยเสริมความหรูหราได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะขับในเมืองหรือต่างจังหวัดบอกได้คำเดียวว่าเท่ไม่แพ้ใคร เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความพรีเมียมที่ Mazda ใส่ใจ ในทุกรายละเอียด ทั้งวัสดุตกแต่งคุณภาพสูงเบาะหนังแนบหรูหราการจัดวางแผงควบคุมที่เน้นผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลาง พร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงระบบเสียงจาก Bose หลังคาพาโนรามาแบบ Sunroof และระบบไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารแบบครบครัน ด้านเครื่องยนต์มีให้เลือกทั้งรุ่นเบนซิน 2.5 ลิตร ให้กำลังประมาณ 187 แรงม้า และรุ่นเทอร์โบที่ให้กำลังสูงสุดถึง 256 แรงม้า เมื่อใช้เชื้อเพลิงพรีเมียมจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ IACTIVE AWD ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจทุกการขับขี่ Mazda ยังใส่เทคโนโลยี G Vectoring Control Plus ที่ช่วยให้ควบคุมรถได้แม่นยำและนุ่มนวลยิ่งขึ้นเหมาะทั้งขับในเมืองหรือออกทริปต่างจังหวัด เรื่องความปลอดภัยก็ไม่เป็นรองใคร CX-5 ปี 2025 มา พร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยเต็มระบบ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ กล้องรอบคัน และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนถือว่าให้มาแบบจัดเต็มทุกด้าน ราคาของ Mazda CX-5 ปี 2025 เริ่มต้นที่ประมาณ 1,30,000 บาท โดยประมาณเมื่อเทียบค่าเงิน และรุ่นสูงสุดอาจแตะระดับ 1,400,000 บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับคุณภาพเทคโนโลยีและดีไซน์ที่ได้รับถือว่าคุ้มค่าอย่างมาก โดยเฉพาะสำหรับคนที่ต้องการรถ SUV ที่ให้ความรู้สึกหรูหราในราคาที่จับต้องได้ จุดขายที่แท้จริงของ CX-5 รุ่นนี้คือการเป็นรถที่ให้ประสบการณ์ขับขี่แบบสปอร์ตพร้อมภายในที่ดูหรูหราเกินราคาและดีไซน์ภายนอกที่สะกดทุกสายตาถ้าคุณเป็นคนที่ยังหลงใหลในการขับรถด้วยความรู้สึก CX-5 ปี 2025 คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Auto Speed Vibes และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพราะเรายังมีรถหรูปี 2025 อีกเพียบที่เตรียมจะรีวิวให้คุณได้ชมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยว่าคุณคิดอย่างไรกับ Mazda CX-5 รุ่นใหม่แล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้า